สวัสดีครับ ทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับ จะเจอกันในวันอาทิตย์ที่ 4 มกราคม 2569 นะครับลุ้นเชียร์พรีเมียร์ลีกเหมือนเดิม โปรแกรมค่ำคืนนี้ 6 คู่นะครับ เกมที่น่าสนใจบิ๊กแมตช์ซูเปอร์ซันเดย์อยู่ในช่วงเที่ยงคืนครึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดเอติฮัดต้อนรับการมาเยือนของเชลซีที่เพิ่งปลดโค้ชเอนโซ มาเรสกาล่าสุดเลยนะครับ ก่อนอื่นเลย @eak99 นะครับ อย่าลืมเข้ามาเป็นเพื่อนกัน เข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันนะครับ ใครอยากจะพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลนะครับ เข้ามาเชียร์เข้ามาสอบถามทัศนะ เข้ามาแชร์ทัศนะเพิ่มเติมก็สามารถติดตามได้เช่นกันนะครับ @eak99 ฝากคอบอลไว้ด้วยนะครับ เช็คความพร้อมของทั้งคู่นะครับ ในช่วงที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยบุกไปเสมอซันเดอร์แลนด์ 0-0 ก็ถือว่าทิ้งไป 2 แต้ม คือตอนนี้ก็ยังตามหลังอาร์เซนอลอยู่นะครับ ส่วนเชลซีก็เสมอบอร์นมัธ 0-0 ก็สะดุดทั้งคู่แต่ว่าเชลซีช่วงหลัง 3 เกมล่าสุดไม่ชนะเลยนะครับ เสมอนิวคาสเซิล 2-2 แพ้วิลล่า 1-2 แล้วก็นัดล่าสุดเนี่ยก็เสมอบอร์นมัธ2-2 ถ้ามองจากชื่อชั้นของนักเตะก็ต้องบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ชุดนี้อาจจะดูเหลื่อมๆกว่านะครับ ตัวเจ็บตัวแบนเอ็ดนูรี่ไปเล่นทีมชาติกับทางด้าน อัลจีเรีย เช่นเดียวกับโอมามามูส ส่วนตัวเจ็บออสการ์บ๊อบโควาซิตแล้วก็ทางด้านจอห์นสโตนเชลซีครับโมเสสไกเซโดสะสมใบเหลืองครบ วันนี้ก็จะติดโทษแบน นอกนั้นก็พร้อมลุยหมดนะครับ โดยเฉพาะเกมรุกอย่างเปโดเนโตโคพาเมอร์ จอเปโดนะครับ รวมไปถึงคู่กลางก็น่าจะใช้ทางด้านเอนโซกับทางด้านอังเดรซานโตสส่วนเกมรับ ก็ดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นชุดใหญ่นะครับ มีริชเจมส์นะโฟฟาน่าชาโลบาคุโซประตูเป็นโรเบิร์ตซานเชสมาทีนี้มาดูเจ้าบ้านกันบ้าง เจ้าบ้านของเป๊ป กัวร์ดิโอล่าเนี่ยก็คงจะวางหน้าเป้าอย่างอลิงเบราฮาแลนด์นะแชกี้ช่วงหลังเล่นดีก็คงจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงต่อเนื่อง เล่นร่วมกับฟิลโฟเดนตรงกลางได้โรดี้กลับมาช่วยทีมแล้วนะครับ มีโรดี้ทีจานี่ไรเดอร์แล้วก็เบร์โดซินวาส่วนเกมรับก็จะมีนูเนสดิอาร์กวาดิโอ แล้วก็รวมไปถึงแบ็กซ้ายอย่างโอเรรี่หรือไม่ก็จะให้นาธานอาเก้เล่นนะครับ ประตูก็ใช้ดอนนารุม่านะครับ ผลงานเจอกันช่วงหลังๆ ก็ต้องบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้กับเชลซี5เกมหลังสุดทุกรายการซิตี้ชนะได้ไปถึง 4 ครั้ง แล้วก็เสมอกันไป 1 ครั้งนะครับมาวันนี้ด้วยสถานการณ์นะครับ มุ่งมั่นทั้งคู่ ซิตี้เนี่ยยังลุ้นแชมป์กับอาร์เซนอลแล้วก็พวกทางด้านแอสตันวิลล่าอยู่นะครับ แต้มก็ยังตามหลังไม่ห่าง เพราะฉะนั้นวันนี้เล่นในบ้านต้องพยายามเก็บ 3 แต้มให้ได้ ส่วนเชลซีช่วงหลังทำแต้มสะดุดบ่อยมาก ก็ต้องลุ้นในพื้นที่ top four วันนี้ก็ต้องการแต้มเหมือนกันนะครับ การบุกมาได้ 1 แต้ม หรือว่าชนะซิตี้เอยก็อาจจะทำให้สถานการณ์ของเชลซีพลิกผันได้เหมือนกันนะครับ อาจจะไปในทางที่ดีด้วยนะครับวันนี้ผมชอบแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เล่นในบ้านเน้นๆวัดกันปอนต่อปอนตัวต่อตัว ผมเชื่อว่าซิตี้เกมรุกค่อนข้างจะดุดันกว่า เพราะฉะนั้นขอแค่มุมเฉือนเก็บ 3 แต้มพอนะครับ วันนี้ซิตี้น่าจะทำได้เอกมะขาวชี้ชัดฟันธงไปที่ซิตี้นะครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่เป็นสงครามดอกกุหลาบนะครับ เกมระหว่างลีดยูไนเต็ดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่นี้จะเล่นคู่แรกของค่ำคืนวันอาทิตย์เลยนะครับ 19:30 น.คู่นี้ผมชอบลีดนะช่วงหลังๆฟอร์มดีมากนะครับโดยเฉพาะ หน้าเป้าอย่างคาเวิร์ดลูวินเจอกับแมนยูถ้าไปไม่ดีจริงๆเนี่ยมีโอกาสที่แมนยูจะโดนน็อกได้เหมือนกันนะครับค่ำคืนวันอาทิตย์ที่4มกราคมนะครับ2คู่เจ้าบ้านหมดเลยเอกมะขาวชี้ชัดฟันธงไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้กับลีดยูไนเต็ดนะครับ @EAK99 พูดคุยเพิ่มเติมนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีแฟนๆฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้เจอกันกับพรีวิวฟุตบอลประจำวันกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้เข้าสู่วันอาทิตย์ที่ 4 มกราคมนะครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยก็กลับมาลงสนามทำการแข่งขันกันเหมือนเดิมนะครับนิวคาสเซิลเจอกับพาเลซนะครับนิวคาสเซิลเพิ่งบุกไปเอาชนะเบอร์ลี่มา3-1 ฟอร์มโดยรวมเอาจริงๆเกมเหย้าเกมเยือนก็ยังขึ้นขึ้นลงๆนะครับเพียงแต่ว่าเกมเหย้าเนี่ยถ้าได้เล่นในบ้านยังคงเป็นทีมที่เล่นได้สนุกแล้วก็เก็บผลการแข่งขันเก็บแต้มได้ค่อนข้างเยอะนิกวอเตอร์มาเดอร์นะครับแอนโทนีกอร์ดอนเจคอบเมอร์ฟี่บูโน่กิมาไรส์แล้วก็โชลิงตันมิดฟิลด์เหล่านี้ก็ทยอยลงสนามกันได้น่าไม่น่าจะมีปัญหาเบื้องต้นนะครับส่วนคริสตัลพาเลซเองครับตอนนี้อยู่ในช่วงการเล่นฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างต่ำตกลงไปเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับฟูลแลม1-1ครับทำให้ตอนนี้6เกมหลังสุดในทุกรายการไม่ชนะนะครับแพ้4แล้วก็เสมอ2นัดแล้วก็นักเตะเองสังเกตได้ว่าน่าจะถูกใช้งานในหลากหลายรายการ แล้วก็โปรแกรมถี่ช่วงนี้จะเห็นนักเตะพาเลซเนี่ยเจ็บค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าผลกระทบอย่างนัดล่าสุดก็พวกอิสมาอิลาซายังไม่เล่นทีมชาติดานิเอลมุนยอสนะครับอันนี้มีอาการบาดเจ็บทำให้ขุมกำลังสำรองที่ขึ้นมาทดแทนเนี่ยยังแทนกันไม่ได้นะครับ2หนหลังที่คู่นี้เจอกันนะครับที่นิวคาสเซิลเป็นเจ้าบ้านเนี่ยเอาชนะคริสตัลพาเลซแบบขาดลอยนะครับด้วยสกอร์ 5-0 และ4-0ครับคริสตัลพาเลซกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มการเล่นที่ไม่ได้ดีเลยนิวคาสเซิลเล่นในบ้านถือว่าน่าไว้ใจแล้วก็เล่นได้แบบดุดันผมมองว่าเกมนี้เป็นเกมที่สนุกครับและสุดท้ายนิวคาสเซิลจะอาศัยความเบ็ดเสร็จเด็ดขาดกับเกมในบ้านเอาชนะคริสตัลพาเลซไปได้และคว้า3คะแนนในเกมคืนวันนี้ครับและนี่คือทั้งหมดของพรีวิวฟุตบอลนี้แล้วนะครับขอบคุณมากที่ติดตามการไว้กลับมาอัปเดตเรื่องราวดีๆก่อนแต่แบบนี้ได้ใหม่โอกาสหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ